สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีหูฟัง True Wireless ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆนะครับเล็กกระทัดรัด แต่ว่าเรื่องของพลังเสียงนั้นไม่เบาทีเดียวครับ OPPO Enco Buds ครับ อันนั้นแน่เปิดฝาปั๊บนะครับก็พร้อมจะจับคู่ทันทีนะครับผมกับตัวของ OPPO Enco Buds ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นโหมดนะครับ Fast Pairing หรือว่าการจับคู่แบบทันใจนะครับที่สามารถทำงานร่วมกับมือถือ Oppo ColorOS เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปได้นะครับเรียกว่าไม่ต้องมานั่งลำบากนะครับเปิดบลูทูธหาปุ่มกด pair อันนี้แค่เปิดฝาเท่านั้นก็พร้อมจับคู่ทันทีเสร็จแล้วก็รออะไรอยู่ล่ะก็กดจับคู่ไปเลยนะครับเชื่อมต่อให้เรียบร้อยซะ เมื่อจับคู่เสร็จแล้วนะครับก็จะมีสถานะของตัวหูฟังบอกด้วยว่าข้างซ้ายข้างขวาแบตเหลือเท่าไหร่รวมถึงตัว Charging Case นะครับมีแบตเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานสั้นๆนะครับผมให้สามารถเข้าไปดูได้ด้วยครับเช่นโหมดการเชื่อมต่ออย่างเร็วนะครับแล้วก็รูปแบบในการควบคุมหูฟังครับแตะซ้ายขวาเล่นหยุดเล่นเพลงอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลง detail กันอีกทีหนึ่งพร้อมกับโหมดเกมที่ช่วยลดอาการกระตุกหรือว่าเสียง delay ระหว่างเล่นเกมนั่นเอง
Okay.
นะแล้วก็เป็นฟีเจอร์หลักๆของตัว OPPO Enco Buds นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนที่เรื่องของการฟังเพลงครับหูฟังไร้สายก็ต้องเน้นเรื่องของพลังเสียงเป็นพิเศษใช่ไหมครับ OPPO Enco Buds นะครับมาพร้อมกับ driver ขนาด แปดมิลลิเมตรนะครับการขับเสียงในด้านของเบสนั้นนุ่มทุ้มลึกครับฟังสนุกแน่นอน ซึ่งอย่างที่ผมไปลองฟังเพลงครับลองเทียบเทียบกันดูแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าแต่ละเพลงที่ฟังออกมาเนี่ยเรื่องของเสียงกลางนะครับหรือเสียงร้องนั้นจะชัดและก็เด่นมากๆส่วนเรื่องของพวกเสียงเบสนะครับก็อย่างที่บอกครับเบสมาแน่นจริงๆนะครับมาเป็นก้อนๆและค่อนข้างลึกด้วยนะครับผมอย่าง Peaches ของ Justin Bieber นี่ก็ฟังสนุกครับเบสมาตุ๊บๆเป็นจังหวะเพลินเลยทีเดียวนะครับคือต้องบอกว่าเพลงในสายฮิปฮอปเนี่ยมันเหมาะกับหูฟังตัวนี้มากๆนะครับแต่พอมาลองฟังเพลงที่ออกแนวป๊อปป๊อปหน่อยนะครับหรือว่าเน้นพวกเครื่องดนตรีประเภทอื่น อย่างเช่น Leave the Door Open นะครับอันนี้ก็คือเสียงร้องนะครับเสียง beat มาสนุกเหมือนเดิมแหละแต่พวก detail เครื่องดนตรีที่มีพวก high pitch หน่อยเนี่ยอาจจะจางๆไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดฟังพวกเพลงที่นักร้องนะครับแบบไต่เสียงขึ้นไปเสียงแหลมลายมีปัญหาอะไรไหมอันนี้คือต้องบอกว่าในย่านเสียงคนร้องครับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามหรือมีการดันขึ้นไปสูงเบอร์ไหนเนี่ยตัวของ driver ก็ยังสามารถขับให้เด่นได้สบายๆนะครับส่วนเรื่องของตัว Sound Stage นะครับผมแล้วก็มิติของการแยก Channel เสียงก็ต้องบอกว่าตัว stage จากที่ลองฟังมานั้นคือไม่ได้กว้างมากนะครับจะกลมๆหน่อยประมาณนี้ครับคือไม่ได้กว้างแบบว่าออกไปสุดลูกหูลูกตาอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเรื่องของการแยกเสียงมิติ Channel ซ้ายขวานั้นก็พอจะสังเกตได้อยู่เหมือนกันครับแต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ stage ไม่ได้กว้างมากเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเครื่องดนตรีที่อยู่ทางซ้ายทางขวาก็อาจจะแบบประมาณใกล้ๆเราไม่ได้ไกลมากนักแต่ก็มีการแยก Channel เสียงซ้ายขวาได้ครับส่วนการเชื่อมต่อของ OPPO Enco Buds นะครับอันนี้เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง ที่มาพร้อมกับ Binaural Bluetooth Transmission นะครับนั่นหมายความว่าในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่รองรับนะครับมันจะเป็นการส่งสัญญาณเข้ามาที่หูฟังทั้งสองข้างพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก็จะไม่เจอปัญหาว่าถ้าหูฟังข้างไหนดับไปอีกข้างหนึ่งดับตาม รวมถึงการ delay ของเสียง ถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบฟังเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ detail มากๆ เวลาที่หูฟังมันต้อง pair แล้วต้องส่งผ่านข้ามมาเองเนี่ย บางทีมันจะมีการ delay ของหูอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันรับเสียงมาพร้อมกันทั้งสองข้างครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอาการ delay ระหว่างหูแน่นอน ส่วนการควบคุมครับ OPPO Enco Buds นั้นก็จะใช้วิธีการสัมผัสหรือว่าแตะไปที่ตัวหูฟังนะครับ แตะหนึ่งครั้งคือการเล่นแล้วก็หยุดเพลงนะครับ แตะสองครั้งก็คือการ skip หรือไปเพลงถัดไป แตะสามครั้งจะเป็นการเปิดเข้าสู่เกมโหมดครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีการแตะค้างที่หูขวาพอแตะค้างปุ๊บจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะลดเสียงก็มาแตะค้างที่ฝั่งของหูซ้ายครับ ซึ่งตรงนี้สามารถจะไปปรับตั้งค่าเรื่องของระบบการควบคุมใหม่ได้นะครับ เกิดเราใช้งานมือถือ Oppo อยู่แล้วนะครับ ColorOS สิบเอ็ด เนี่ยก็สามารถจะเข้ามาที่ของตัวหูฟังนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่าของหูฟัง Earbud นะครับ ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเรื่องของฟังก์ชันในการควบคุมได้ว่าแตะหนึ่งครั้งสองครั้งจะให้ทำอะไร แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นครับ ก็อาจจะต้องโหลดแอปตัวของ Hey Melody เพื่อจับคู่แล้วก็ทำการปรับตั้งค่าของตัวหูฟัง enco buds ตัวนี้ครับ ส่วนการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนั้นก็ต้องบอกว่าตัวของ OPPO Enco Buds นั้นไม่ได้มีฟังก์ชัน เอ เอ็น ซี นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหูแบบ in-ear ถ้าเกิดเราเลือกไซส์ที่เหมาะสมเนี่ย เวลาแค่ใส่เข้าไปเนี่ย ก็ถือว่าป้องกันเสียงรอบข้างได้พอสมควรแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหูฟังไซส์แบบไหนด้วย เพราะถ้าเกิดว่าใช้หูฟังที่เสียบเข้าไปแล้วมันแน่นๆนิดนึงเนี่ย เสียงเบสมันก็จะมาหนักกว่า ซึ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครลองฟังแล้วรู้สึกเบสมันแน่นเกินไปเนี่ยก็ลองปรับมาใช้หูฟังที่ไซส์เล็กลงมาได้นะครับ มีให้เปลี่ยนในกล่องครับสองขนาดด้วยกัน ส่วนเรื่องของการคุยโทรศัพท์อ่าถ้าเกิดไม่มี เอ เอ็น ซี แล้วเวลาคุยโทรศัพท์มันโอเคหรือเปล่านะครับ OPPO Enco Buds เนี่ยเขามีระบบ ดี เอ็น เอ็น นะครับผมที่มาช่วยในการตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ก็คือมันจะมีฟีเจอร์ที่เอาไว้ detect เสียงนะครับ คือพวกเสียงภายนอกต่างๆที่เป็นพวก background noise นะครับ ถ้าเกิดมีความดังประมาณ ห้า เดซิเบล ไม่เปลี่ยนแปลงพวกนี้เนี่ย มันก็จะถูก shield หรือว่าถูกบล็อกเอาไว้เลย คือกันเอาไว้เลยส่วนหนึ่ง ซึ่งทางปลายสายครับ ก็จะรู้สึกว่าฝั่งเรานั้นเสียงจะเงียบตลอด ก็คือเหมือนกับว่ามันช่วย shield เสียงในช่วงที่มีความถี่ต่ำๆไว้อยู่แล้ว ซึ่งมีความแตกต่างจากฟังบลูทูธทั่วไปนะครับ บางรุ่นแบบว่าพอเราหยุดพูดปั๊บ ระบบไม่ทำงาน เสียงภายนอกนี่วิ่งเข้ามาหมด เสียงรถ เสียงลมอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวระบบตัดเสียง ดี เอ็น เอ็น Model Base ครับ มันช่วยบล็อกเสียงตัวนั้นเอาไว้ให้มันนิ่งเงียบตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราไม่พูดก็ตาม และในช่วงนี้ครับอากาศแปรปรวนมาก อยู่ดีๆแดดออกตอนกลางวันบ่ายๆมาฝนตกก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยกันน้ำกันฝุ่นด้วยถูกไหมตัวของ OPPO Enco Buds ตัวนี้ก็มาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ ซึ่งก็สามารถช่วยปกป้องครับตัวหูฟัง ไม่ว่าจะเป็นการโดนน้ำโดนฝนหรือว่าโดนเหงื่อเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน คุณจะวิ่งออกกำลังกายเหงื่อออกก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็สามารถจะเอามา ล้างมาเช็ดทำความสะอาดได้ ส่วนอายุการใช้งานของ OPPO Enco Buds เขาบอกว่าชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจริงหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าอันนี้มันคือระยะเวลาในการใช้งานร่วมกับการชาร์จกับตัวเคสด้วยนะครับ ก็คือใช้งานจนแบตหูฟังแล้วก็แบตเคสเนี่ยหมดไปเลยพร้อมกันเนี่ยอยู่ได้
Okay.
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจากที่ผมไป test มานะครับบอกว่าถ้าเกิดใช้หูฟังอย่างเดียว หนึ่ง ครั้งเนี่ยอยู่ได้ หก ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือผมลองแล้วประมาณ ห้า ชั่วโมงนิดๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงนี้ผมเลือกปรับนะครับระดับของเสียงไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่เพลงที่ฟังด้วย คือค่อนข้างฟังดังพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็การันตีว่าอยู่ได้ หก ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครที่ไปฟังเพลงเพลินแล้วก็ลืมชาร์จ ก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะชาร์จได้เร็วๆนะครับ แค่ สิบห้า นาทีเนี่ยเสียบเก็บเข้าไปปั๊บ แล้วก็ดึงออกมาสามารถฟังเพลงต่อได้อีกชั่วโมงหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ครับตัวของหูฟัง OPPO Enco Buds ครับก็วางจำหน่ายแล้วที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมในช่วงนี้ก็จะมีสีขาวมาวางจำหน่ายก่อน ถ้าเกิดใครต้องการสีฟ้าเนี่ยให้รออีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีตามมาแน่นอน ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็นอกจากตัวของหูฟัง OPPO Enco Buds แล้วเนี่ยก็จะมี เอ้ย คู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมสักเล็กน้อยนะประมาณนี้ก็จะมีตัวของจุกหูฟังอีกสองคู่ที่เอามาถอดเปลี่ยนได้นะครับ โดยจะมีไซส์เล็กกว่านี้อีกไซส์หนึ่งแล้วก็ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอีกไซส์หนึ่งนะครับ เผื่อไปลองเลือกถอดเปลี่ยนใช้งานกันดูนะครับนะครับผมตัวของ OPPO Enco Buds นะครับผมหูฟังไร้สาย True Wireless ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับมาตรฐาน Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ Binaural Audio รับเสียงจากทั้งสองหูพร้อมกันนะครับผมพร้อมกับตัว Game Mode ช่วยลดเรื่องของ latency หรือว่าการ delay ของเสียงได้มีมาตรฐานการกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่ามาพร้อมกับ driver ขนาด แปด มิลลิเมตร ใครชอบฟังเพลงในสไตล์ป๊อปหรือว่าเพลงที่เน้นพวกเบสหน่อยพวก อาร์ แอนด์ บี หรือ Hip Hop นะครับ ฟังเพลินแน่นอนสำหรับตัวของ OPPO Enco Buds ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม มีคำถามตรงไหนอยากคุยกันครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ ผมในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ